Fasten seatbelt. Put the seat back upright with the armrest down. Stow the tray table. Open the window shades and refrain from using the lavatory. Please turn off all electronic devices, and flight mode is also not
และวันนี้นะคะหมอดาวก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงราย เป็นจังหวัดที่อยู่ตอนเหนือของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องค่ะ เครื่องกำลังจะลงนะคะกำลังจะ landing โอ้โห ทัศนียภาพสวยงามมากๆเลยค่ะ ยังมีความเขียวชอุ่มตัดกับท้องฟ้าสีครามที่สวยมากๆ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูทิวทัศน์กันนะคะ และนี่คือความภาคภูมิใจค่ะ หมอดาวชอบกินสับปะรดลูกเล็ก สับปะรดภูแลอร่อย และตอนนี้ค่ะ หมอดาวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูไร่ชา ชุยฟงนะคะ เอ๊ะ ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถูกสิ <laughs> นะคะ ก็จะต้องขับรถเข้ามาค่ะ เดินเข้ามาคงไม่ไหวแน่ๆนะคะ เป็นเนินเขาที่เขียวขจีค่ะ ขับตามๆกันมาค่ะ ถ้าหลงก็หลงกันทั้งคณะละค่ะเนี่ย ค่ะ ก็จะมีจุดชมทัศนียภาพ ก็มีบางคนเขาก็แวะถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนกับหลายๆเนิน ก็เลือกค่ะว่าอยากจะไปเนินไหนก็แล้วแต่อำเภอใจของท่าน ก็ขอสูดอากาศบริสุทธิ์กันสักหน่อยนะคะ โอ้ยสบายตัว สำหรับที่นี่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยนะคะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าคะเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ ฟังจากภาษาก็ได้ค่ะ หรือว่าเราก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ จริงๆเราไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าเนี่ยเริ่มงงในตัวเองแล้วค่ะคุณผู้ชม และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะก็คือชาที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ขึ้นมาบนดอยนะคะ แล้วก็มีจิบชาอุ่นๆนะคะ มีชาหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่น้ำฉี่นะทุกคน <laughs> แล้วก็มีบรรยากาศโอ้ชิลเอามากๆ ดูห่างไกลความเจริญแต่เรามี Pocket Wi-Fi นะคะ และตอนนี้นะคะก็พาทุกคนมาดูร้านชาที่หมอดาวมาแวะนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นร้านที่อยู่กันง่ายๆมากเลยนะ ข้างหลังเขาแอบทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเล็กๆเห็นปะ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็ชงชากันมุงมิงมุงมิงนะคะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบอะไรนะ โรงต๊อกโรงเตี๊ยม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เชียงรายยังไม่จบแค่นี้จ้า บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในคลิปต่อไปนะ